เชื่อว่านะคะหลายคนเคยได้เห็นผลงานการออกแบบจาก Clinic Deccor กันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบภายใน งานออกแบบเปลือกอาคาร วันนี้ค่ะจะมาเล่าเบื้องหลังการทำงานให้ได้รู้กัน มาดูกันเลยค่ะ step แรกนะคะ วัดพื้นที่สำรวจพื้นที่หน้างานสำรวจความต้องการของลูกค้า ให้คำปรึกษาเบื้องต้นและเก็บข้อมูลอย่างละเอียด แล้วเราก็จะส่งข้อมูลทั้งหมดไปยังทีมออกแบบต่อไปค่ะ คราวนี้ค่ะเราก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการออกแบบค่ะ และเมื่อทีมออกแบบของเราได้ออกแบบเสร็จแล้ว ทีม QC ก็จะเข้ามาตรวจสอบอีก step หนึ่งก่อนที่ชิ้นงานเนี่ยจะถูกนำส่งไปยังลูกค้าค่ะ หลังจากที่การออกแบบดำเนินมาจนแล้วเสร็จเป็นที่พอใจของลูกค้าแล้วนะคะ ทีมออกแบบก็จะนำส่งแบบก่อสร้าง พร้อมใบเสนอราคาค่าก่อสร้าง ก็ถือเป็นอันเสร็จสมบูรณ์กระบวนการออกแบบค่ะ ก่อนจะไปสู่ขั้นตอนการก่อสร้างค่ะ จากงานออกแบบที่เราเห็นเพียงภาพสามมิติที่สวยงามนั้นนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นชิ้นงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด เราจึงมุ่งมั่นตั้งใจและใส่ใจในทุกรายละเอียดงาน และจะยังคงเดินหน้าพัฒนาต่อไป เพื่อให้งานออกแบบของเราได้เพิ่มมูลค่าและยกระดับความเป็นคลินิกชั้นนำให้กับลูกค้าคนสำคัญของเราทุกคนค่ะ